ก็บอกแม่มึงไปดิว่ามึงซื้อมาแค่150,000มึงซื้อมาเลย ซื้อมาไงต่อ
150,000ท่อยังไม่ได้เลย150,000 200,000ท่อยังซื้อไม่ได้เลยเนี่ยมีแค่10 คันทั่วโลก
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Starwin Narkthongpet นะครับผม
ครับคือตอนนี้ 10:10 เรากำลังขับรถไปซื้อบางอย่างเชี่ยกูพูดไม่ถูกว่ะกูโดนแน่ๆคลิปเนี่ย
เวฟ
คือเอาง่ายๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ชื่อรายการว่า
หนักใจแม่
หนักใจแม่
ก็คือไอ้ซุงเนี่ยมันเป็นลูกรักสุดๆเลยของแม่ซึ่งมันเป็นคนที่มี mindset ที่แปลกไว้เตะ
อ่ะไหนเล่ามา
มันบอกว่าบ้านกูมีความสุขแต่กูเนี่ยอยากให้ที่บ้านเนี่ยไม่มีความสุขคือง่ายๆแม่งอยากจะสร้างความสวยให้ที่บ้านมันพูดกับกู
ไม่ใช่
ก็วันก่อนผู้หญิงใช่ไหม
มันบอกผู้หญิงเข้าบ้านไม่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนตัดก็ตัดออกกันเนี่ย
กูหรือแบงค์ กูหรือแบงค์อันเนี้ย
เดี๋ยวก่อน ไม่มีโอ้ย
มี story confirm นะครับ
เฮ้ ยใจเย็นก่อน
คือวันนี้เรากำลังจะขับรถไปซื้อ bigbike ต้องอธิบายว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่แม่ผมอ่ะไม่ให้ซื้อเลยเพราะว่ากลัวขับแล้วก็ชนเพราะ
ไม่ให้
อืม
ว่ามันเป็นเนื้อหุ้มเหล็กคือไม่ชอบเพราะว่ารู้ว่าผมจะได้แล้วจะซิ่งแน่
อ่า
ซึ่งวันนี้
ๆซึ่งวันนี้
มาถึงแล้วครับแม่
มาถึงแล้วครับวันนี้เป็นวันแม่รู้จักจุดตัดไหม
โอ้โหมึงนี่แม่ง
วันนี้เราจะเป็นจุดตัดเป็น breaking point
อ่า
ตึ๊ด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 
จุดคุ้มทุนจุดคุ้มทุน
คือว่าผมจะซื้อ bigbike เพราะว่าผมชอบแม่ฟังนะฟังก่อน
อืม
<laughs> คือผมชอบแต่ไม่ได้ชอบขับฉะนั้น
มึงชอบดูเหรอซื้อมาดูเหรออ๋อซื้อมาดู
ใช่ ชอบซื้ออยาก
มึงหลอนไหมเนี่ย
ไม่ฟังก่อนดิฟังก่อนมัน
มึงหลอนมั้ยเนี่ย
อ่าอ่า
คือชอบดูแต่ไม่ได้แบบไม่ได้อยากขับอยากขับรถปกติแหละ
อ่า
แล้วทีเนี้ยเชี่ยพูดตะกุกตะกักเลย
ไอ้ซุงไม่ชอบขับเดี๋ยวมึงขับเอง
<laughs> ไม่คือทีเนี้ย
เออ
ผมจะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวกู
ซื้อมาแต่ผมจะไม่ขับ
กูขับให้
อ่า
มึงพูดแล้วนะเดี๋ยวกูขับให้
ผมจะไม่ขับ
เดี๋ยวกูกับเต้ขับให้
เพราะว่ามันอันตรายแล้วก็ผมยังขับไม่ค่อยแข็งเพราะว่ารถมันค่อนข้างจะแรงคือรถคันนี้ที่ทำไมถึงซื้อคันนี้
อ่า เพราะ
เท่าที่ผมอ่านคร่าวๆนะคือไม่แม่นเหมือนกัน คือมันมี10 คันในประเทศ
ว้า
อันนี้แม่นแล้วแหละ
คือข้อมูลมันมีไม่เยอะ
อ่า
เมื่อกี้เพิ่งโทรถามพี่เจ้าของเขามาเป็นแฟนเป็น limited
คือมันเป็นรุ่น limited อ่า
limited
เฉลิมฉลองไอ
ของแบรนด์เนี้ยครบอ่า
ไทย ไม่ใช่ไทยจัดงานซุปเปอร์ไบค์อะไรสักอย่างนั่นแหละคือมี10
อ่าใช่
คันในประเทศ
มันเป็นของ ค่าย WSBK
ตอนนี้คือเรากำลังจะไปซื้อครับแล้วก็มีเพื่อนที่พอจะดูรถเป็นอยู่รออยู่ที่นู่นแล้วไอ้สองคนนี้ก็น่าจะติดหมวกกันน็อกมาด้วยใช่ไหม
ใช่ เปล่าเดี๋ยวกูนั่งวินกลับก่อน
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับกูนึกภาพไม่ออกเลยตอนแม่กูรู้เนี่ย
กูนึกออกไอ้เนี่ย เบ้เบ้เบ้
ว่าน่าแบบโดน
คือบ้านมันจริงๆก็เป็นบ้านที่มีความสุขนะแต่พอไอ้ซุงมันมาแม่งสุดยอดจริง
ไม่ เราทำงานมานานแล้วไงเราก็
ๆอ๋ออยากหารางวัลให้ตัวเอง
ใช่แต่เราก็ยังไม่ฝืนกฎแม่เท่าไหร่ว่าแม่ผมไม่ชอบให้ขับผมก็ยังไม่ขับผมจะซื้ออย่างเดียว
เออล่าสุดเดี๋ยววันนี้เฮียตอนเย็น
อ๋อกูจะจำไว้ ซบเลยมาแล้ว
โอ้
ไปแล้วไอ้ตัวบอกกูไปแล้วเพื่อน
ผมว่าถ้าผมขับอะน่าจะโดนขาย
งั้นมึงพูดให้มึงดูหล่อไปเลยแม่ผมซื้อให้เพื่อนขับครับโอ้โหแม่มึงจะแบบ
ไม่มันคิดว่าถ้าขับอะน่าจะโดนแบบว่าชุดใหญ่อันนี้น่าโดนพ่อด้วยอันนี้ถ้าซื้อมาวางไว้อาจจะพ่ออาจจะไม่ว่าเท่าไหร่
พ่อใจบุญ โอ้ อ่
เพราะพ่อเข้าใจเหมือนกันเนี่ยผู้ชายเหมือนกัน
าใช่คือเลยชื่อรายการ
ไม่กูพูดอย่างเงี้ยพ่อต้องเข้าข้างกู
ใช่คือรายการหนักใจแม่
พ่อไปเข้าข้างแม่ไม่ได้
รายการนี้คือหนักใจแม่เดี๋ยวกูทำบ้าง
หนักใจแม่หนักใจแม่
เดี๋ยวกูหนักใจพ่อแม่กลัวตามใจแต่พ่อกลัวเดือดเดี๋ยวกูตามหนักใจพ่อเนี่ยเดี๋ยวเจอ
โอเคครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านคือตอนนี้รถมัน service อยู่
อยู่บ้านเขาปะ อ๋อ service
เออใช่เอาไปเอาเหมือนเอาไปแบบเช็คระบบอะไรประมาณนี้
เช็ ค ก็คือล่าสุดอะสั่งซื้อปุ๊บรถแม่งสตาร์ทไม่ติดเลยวะ
พังเลย
พังเลย
ล้อหลุดเบรกหลุดเลยเอาเจอกันที่ร้าน
ครับเดี๋ยวเจอกัน
ตอนนี้คือเราถึงแล้ว
เรามาดูกันว่าคันไหน
แต่คือว่าผมอ่ะไม่เซียนเรื่องมอไซค์ก็เลยให้เพื่อนอ่ะไปดูให้แทนทีนี้เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวก่อนก็คือตอนนี้เพื่อนกำลังเช็คพวกเอกสารอะไรให้อยู่ครับคือผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอางี้ดีกว่าแต่มีเพื่อนรอขับอยู่มีแต่
ใครวะใครรอขับวะ
ใครงงนะแต่หมวกกันน็อกมา2
งง
ใบ
ไอ้ที่งงว่ะ
ขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ
สักพักนึง
คือถ้าแม่กูรู้
โอ้แม่ตัดลูกกับมึงอยู่แล้วดูทรง
ใหญ่น่าจะแบบเลิกเป็นแม่ลูก
แจก่อนครับ ไปที่ on โอเค รอมันดับแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
โอเค พอมันดับแล้วเรากดค้างครับจนกว่าเครื่องมันจะติด
โดนด่าแน่ๆ
ก็มึงซื้อมาให้เพื่อนขับมึงไม่ได้ซื้อมาขับเองใช่ไหมเต้
คัด
ถูกต้อง
วันนี้
ซูเปอร์ฮิต
จับมือ
<laughs>
แอะ
คัดแข็งกูไม่รู้จะพูดอะไร
คือตอนนี้มึงตื้นตันอยู่
ไม่แม่
มึงเครียด คือตอนนี้มึงเครียดละ
คือตอนแรกอะเมื่อวานอยู่ข้างนอก
อ่า
ทีนี้คันนี้มันลอยขึ้นมาในเพจแล้วเพื่อนก็เลยแคปให้ดูว่าแบบเอ้ยมี limited ขายอยู่อะไรอย่างนี้คือผมมาอยากได้ตั้งนานแล้วแต่เป็นตัวธรรมดา
อ่า
ก็เลยนัดวันรุ่งขึ้นเลยก็วันนี้ก็เช้าหน่อยเพราะว่ารถมันค่อนข้างจะ rare item
เออก็พี่เขาต้องบอกมีคนถามเยอะมากเลย
แต่เสียงงานหนวกหูมากคืออันนี้นี่อันอธิบายก่อนอันนี้นี่คือท่อใช่ป่ะ คือท่อเนี้ย
พ่ออยู่ฝั่ง
เป็นท่อที่ใช้สำหรับแข่งใน
แข่ง
MotoGP MotoGP คือพวก
บิดหมดปอกตอกหมดปลาย
ใส่หมวกแล้วเรียงกันใช่เนมานี่
เนมาโอ้โหว่าเศรษฐี
มี ไอ้บุญมา
คนจ่ายตังค์คนจ่ายตังค์
ผมแค่มาดูให้เขาอะไรวันนี้ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนไปลองดูครับ
สภาพของคนเพิ่งซื้อ bigbike นะครับคือ bigbike ฮะก็ต้องกินบะหมี่ตอกตอกริมทางฮะแต่บอกเลยว่าอร่อยอร่อยมากหลังจากนี้แหละยาวๆไม่ชอบเสียงนี้
อร่อย อร่อยอร่อยจริง พูดตรงนะ กูรำคาญเสียงดัง
มึงชอบเสียงแบบเอพัน
ไม่มีเสียงอ่ะเป็นแบบเสียงไฟฟ้า
โอ้ยเชี่ยตรง
ไม่ขับสกูตเตอร์มึงอย่าฝันเถอะ bigbike มึงเอาเงียบๆอ่ะ
ไม่ใช่ฝันแบงค์กูไม่ใช่ฝันแล้วไม่รู้แม่กูพูดไงมึงว่าแม่กูพูดไงวะ
โอ้ยับกูว่าแม่
ดีมากลูกรักแม่เดี๋ยวมาดีมากลูกรัก
เดี๋
ไม่
ยวรอมาเดี๋ยวแม่กูไม่อยู่บ้านวันเนี้ยไปเที่ยว
พนันกับกูป่ะ
ไปจอดเฉยๆ
พนันกับกูป่ะแม่ร้องไห้สัมผัสได้
ดีใจก็อย่างเงี้ยแหละดีใจแม่มึง
แม่มึงเสียใจว่าทำไมเอาลูกไม่อยู่แล้วตอนนี้นะครับรถซุงก็อยู่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ้ยใช้คำว่ารถพวกเราดีกว่า
มีอะไรบ้างแจ็ค
ผม
ผมจะไม่ขับอะไรวะ
นี่ครับ ตอนนี้ก็บะหมี่ชามที่สองมาแล้ว
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยรถอะไอ้แบงค์กินข้าวอยู่
แม่ บอกว่าไม่ให้ขับผมก็จะไม่ขับเพราะเดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อฟัง
เออ
ผมแค่ซื้อเฉยๆแต่ไม่ขับ
แต่ตะกี้นี้คือมีคนลองยังไงเนี่ย อ๋อเป็นไงบ้าง
แรงไหม
ก็แรงประมาณนึง
แหมมันหล่อจริงๆเว้ย ก็เดี๋ยวเราขับนำแบงค์ไปหาที่จอดมัน
รีวิวเออ
ไปรีวิวก็เจอกันครับคือตอนนี้เต้ไป ตรงนู้น ส่วนแบงก์ก็ผมก็รอ ขับมาเติมน้ำมันไม่รู้ขับกลับบ้านไปยัง <laughs> ตอนนี้ผมรู้สึกหวาดระแวง ไม่แต่ถ้ากูไม่ขับกูจะไม่โดน จะบอกแม่ว่าซื้อมาสะสมเป็นใฝ่ฝันอยากได้
แต่แม่งอาจจะมีอารมณ์แบบนิดนึงว่ะ
ไม่
หรือไม่
อะไรก็ตามอะไรก็ตาม
ที่มีสองล้อ
อะไรก็ตามที่มีสองล้อแล้วแพงอะไรก็ตามที่แพงก่อนโดน แล้วสองล้อนี่ก็คือข้อห้ามอีกหนึ่งอย่างโดนกลายเป็นว่าสองล้อและแพง
โดนทั้งคู่
โอ้โห
หนักยิ่งกว่าเดิม ลบ
คือตอนนี้ผมกลัวบอกจริงๆกูเมื่อกี้กูถ่ายกูไม่รู้กูจะพูดอะไร เดี๋ยวเรียกเต้ก่อน
มาแล้ว แง่แบงค์มาแล้ว
แม่ง โหรถแม่งหล่อจริง
โอ้โห อย่างเหนื่อยเลย
ขับดีไหม
ดีนะขับไม่ยากขับไม่ยากเลย
ไม่ต้องบอกกูไม่ขับ
ไม่ยากเลย
กูไม่ขับกูไม่ขับ
เต้ เบาะท้ายพี่ยังว่างเลยน้อง
กดยังไงวะ
แม่งกุญแจอยู่นี่กุญแจอยู่นี่
ทุกคนดูดีใจอ่ะมีกูคนเดียวที่นั่งเครียดอยู่มีตอนนี้มีผมคนเดียวที่
ไอ้ซุงโทรบอกแม่ยังวะ
ยัง <laughs> กูกำลังนึกอยู่กูจะบอกแม่ไงดีตอนนี้นะตอนเนี้ยกูกำลังนึกอยู่ว่ากูจะบอกแม่กูยังไง
แต่ได้มากกว่านี้เยอะ มึงบอกซื้อให้เพื่อนจับรางวัล
เออ
พ่อมึงดิ
มึงก็บอกแม่ไปดิว่ามึงซื้อมาแค่150,000มันถูกมากเลย
เออ
จบ ซื้อมาขายต่อ
150,000ท่อยังไม่ได้เลยมึงรู้ไหมนี่ดูนะท่อเนี้ยท่อยังเกินเลย150,000 200,000ท่อยังซื้อไม่ได้เลยวันนี้ผมต้องลุกเป็นไฟครับรายการ
หนักใจแม่
ก็คือว่าผม
อยากจะบอกว่า
อยากจะบอกว่าไม่แนะนำให้อย่าซื้ออะไรที่เกินตัวเอง
อืม
คืออันนี้คือเห็นผมซื้ออย่างเงี้ยก็คือเราก็ต้องเก็บตังค์ไว้ด้วยเราก็ต้องรู้ว่า
อ่า
limit เราอะได้
เท่าไหร่
ใช่เราได้เท่าไหร่เรา
อ่า ไม่ใช่แบบโหทุ่มจนหมดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าไปผ่อนไปอะไรอย่างงี้แล้วมันแบบบางทีตัวเองผ่อนไม่สามารถผ่อนได้เงี้ยแต่แบบเอามาก่อนอะ
อ่า ไหวอ่า อืมอืม
ใช่ก็ไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นนะครับก็เป็นคำเตือนอันนี้คือที่ผมซื้อคือผมดูมาสักพักแล้ว
อืม อืม
ดู bigbike แต่ไม่ได้ดูรุ่นนี้ถ้ารุ่นนี้เพิ่งดูได้แป๊บประมาณ2 อาทิตย์
ตอนแรกดูอีกสีหนึ่งไว้เลยคือ899ธรรมดาอ่ะคือรูปมันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าประเด็นเลยคือ
คือผมอ่ะรถคันนี้มันมี2สีดีกว่าสีขาวกับสีแดงคือไม่รู้ถูกหรือเปล่านะเท่าที่ศึกษาคือผมไม่ได้แม่นเรื่องข้อมูลคือเท่าที่ศึกษามามี
อืม อืม สีดำก็มี
สีดำอ่ะเข้าไป wrap กัน
อ๋อคือแรปใช่ไหม
คือ แต่ไม่รู้ว่ามีโรงงานหรือเปล่านะคือผมไม่รู้เหมือนกันถ้าใครรู้ก็เม้นบอกด้วย
อ่าเคยเห็น อืม
แล้วคือทีเนี้ยผมก็ชอบทุกสีเลย
อืม
ผมก็สมมุติว่าถ้าผมซื้อสีแดงมันก็
อยากได้สีขาวด้วยอ่ะเออ
สีขาวด้วยแต่สีขาวเป็นตัวประกอบนอกพอซื้อสีขาวก็เดี๋ยวจืดไปไม่มีสีแดง
เออ
แล้วพอจะไปสี
จะทำสีแดงเออ
ก็ไม่มีสีดำก็อยากได้สีดำด้วยผมแค่นึกไว้ในหัว
อ่า อ่า
แล้วทีเนี้ยประมาณ 2-3 วันไอ้คันเนี้ยโผล่มาคันเนี้ยแม่งมีขาวมีดำมีแดง
ครบ
ครบเลย
อ่า
แล้ว limited ด้วย
อ่า
โหยิ่งแบบ
รักเลยคือคันนี้คือใช่เลย
love คันนี้เลยเหมือนเนื้อคู่
<laughs> เออ
ก็เลยซื้อมาโหกูไม่รู้จะพูดอะไรจริงหัวไม่ค่อย
พูดไม่ออก
run มาจริง
เนี่ย
คือกูจะดีใจก็ไม่ใช่กูจะเสียใจก็ไม่ใช่เพราะกูจะดีใจกูว่าเดี๋ยวแม่ด่ากูพอกูจะเสียใจก็กูว่าได้รถกูแบบแม่งอยู่ตรงกลางแบบ
ไม่มันอาจจะดีใจก็ได้
งึกงึกพ่อผมอาจจะเข้าใจพ่อชื่อคุณสอนอาจจะเข้าใจเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณสอนแกขับเมื่อก่อนขับ
อ่า
bigbike อยู่อะไรประมาณนี้ก็แต่เดี๋ยวนี้แก่แล้วก็ขายไปหมดตอนนั้นผมก็ยังเด็กอยู่ก็ยังไม่ได้ชอบ
อืม ไม่รู้เรื่องอะไรเออ
แต่รู้เรื่อง
เอารู้เรื่องละ
แล้วว่าพ่อกูเนี่ยไม่เบาซื้อมาพอสมควรอยู่เอางี้ดีกว่ามีรถเหมือนกันคนละสีประมาณนั้นแต่นั้นมันไม่ได้แพงเท่าไหร่แสดงว่าเราก็ต้องโทรหาพ่อก่อนคือถ้าผมวางแผนไว้นะโทรหาพ่อก่อน
เราจะบอกพ่อเออให้พ่อเป็น backup
เพราะพ่อ อาจจะเข้าใจใช้ต้องใช้คำว่าอาจจะแต่ก็ไม่รู้ว่าแต่คือผมว่านะถ้าบอกว่าไม่ขับอะไม่น่าโดน
อ่า อ่า เออ
น่าจะโดนตายเดี๋ยวว่า
ซื้อทำไม
ก็มันเหมือนคนซื้อคนผมอ่ะไม่ได้ชอบขับมอไซค์มันเหมือนอย่างนี้มันเหมือนผู้ชายซื้อโมเดล
อืม
figure
อ่า
สุดท้ายก็ไปตั้งเล่นอะไรไม่ได้ก็ประกอบทีเดียวแล้วก็ตั้งยาว
อืม
อันนี้คือแบบเดียวกันผมไม่ได้ชอบขับแต่ผมชอบดูสวยอะไรเงี้ยก็เลยซื้อโอ้โหเหี้ยหมอบเลยว่ะ
อืมมา
โอ้แม่งเท่ว่ะเมื่อกี้อาจจะเห็นภาพเมื่อกี้แบงค์แววไป
อืม <laughs>
แผนผมก็คือว่า
เดี๋ยวเราไปถึงปุ๊บเราโทรหาพ่อ
ใช่คื
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนสวยไหม
อผมอะต้องบอกว่าผมมาซื้อมาผมไม่อยากแอบไม่อยากโกหก
อืม เอามันแน่นอน ใช่
ผมก็ต้องโทรบอกแต่ผมจะเลือกโทรบอกพ่อก่อนพ่ออาจจะได้เป็น backup เพราะแม่ถามพ่อว่าพ่อรู้หรือยังพ่อไม่รู้
พ่อรู้หรือยังว่าไอ้เจ้าซุงอ่ะอันน่ะ
ไม่น่ารักหรือเปล่าก็คือถ้าผมโทรหาพ่อใช่ไหมพ่อก็จะเซียนกว่า
โอเคเดี๋ยวไปไงเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับก็
อืม
ผมโชคดี
หลังจากที่นั่งพักกันมาสักพักหนึ่งว่าจะเอายังไงดีก็เดี๋ยวผมจะเอาพ่อเป็นพวกผมก่อน
อ่า
พ่อเคยขับฮายา
จะซื้อพ่อก่อน ใจเย็นๆกูว่ามึงตื่นเต้นกว่าตอนต่อยมวย
เป็นไรเป็นไร
สวัสดีครับพ่อ
ทำไมสับดูถามอยู่ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
สวัสดีครับพ่อ
พ่อสวัสดีครับ
อยู่ไหนพ่ออยู่ไหนพูดตามที่เห็นนะ เห็นไหมบอกแล้วพ่อเล่นรถ ซุงซื้อมาคันเนี้ยมี
10 คัน
10 คันในประเทศว่านึกอยู่ในหัว
โห จะด่าอะไรดี
กูจะเอาไงกับลูกกูดี
จะด่าอะไรดีนึกอยู่ครับ15 ครับพ่อ
รถปี 15
4,000
4,000 โลเป็นไงสวยไหมสวยไหม
4,000
ได้เป็นรถ limited จอดฟังเสียงไหมฟังเสียงไหมคืออันเนี้ยเป็นชุดแต่งโรงงานเดิมทั้งคันเป็นตัว
limited
limited ทำ 10 คันอันเนี้ยมีแค่10
Limited
คันทั่วโลก ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วครับ
เราได้พวกแล้ว
เออ
นี่รู้ป่าวว่ายังไม่โทรหาแม่ ขอก่อนใช่ไหมแต่ซุงซื้อมาแล้ว
เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถกระบะมาไม่ต้องขี่มา
แม่บอกแล้วว่าบ้านผมมันไม่ชอบให้ขี่
ชิว
อ๋อเมนลี่
อ๋อเป็นเนลี่ก็เราเคยมีนี่
ไม่เอา
ใช่ เนี่ยเขาจะให้ไปเอาอยู่
แม่บอกแล้วพ่อกูก็ยังจะซื้ออยู่เห็นไหม
ก็พ่อสายนี้อยู่แล้ว
เอาไปขี่คนละคันเลยไงเดี๋ยวซุงซื้อไปคันพ่อซื้อคันหนึ่ง
อ่า
โอ้
แล้วขี่รอบหมู่บ้านพอไม่ให้ขี่ไกล
รอบหมู่บ้าน
อ๋อให้รอบหมู่บ้านไม่ขี่ไม่ขี่ ไม่ขี่ไม่ขี่ซื้อจอดเฉยๆ
ซื้อมาโชว์
โชว์สาวๆ
สาวๆอยากดูรถมาดูที่บ้าน
เอาไปแอ คสาวๆไหม
โอ้แม่มึง
ไปแล้วเดี๋ยวถ่ายรถให้ดูเดี๋ยวส่งรูปให้ดู เอาแน่นอนดิแน่นอนแน่นอน
คันหลังน่าสวยที่สีแดงข้างหลัง
โอเค
ออสแมวไม่มีตังค์ซื้อ เดี๋ยวไปให้ลอง
เอามาลองขับ
บ๊ายบาย
อ่ะก็ไม่มีปัญหา
สบายแล้วหลุดแล้ว50หลุดแล้ว40%แม่มัน 60
เชี่ยโลกโลกโลก
เอาแล้วอย่างนี้มึงเอากลับบ้านไปให้พ่อมึงเลยไหม
ตอนนี้เรารอดแล้วเดี๋ยวแม่
อ่า เออ
อันเนี้ยคือหนักพ่อผมพอรู้แล้วแหละว่าแกขับอยู่แล้วคือตอนแรกอะแบงค์ไม่เห็นแม่ผมก็นั่งสบายกูว่าเชี่ยแบงค์มันจะพูดว่า
อ่า
ไม่พูดกูรู้
ไว้สัตว์ อ่ะกูก็ไม่รู้ทีนี้ก็เดินเข้าไปในบ้านกูว่าเจอแม่ในห้องแม่ออกมาปั้งเจอไอ้นี่พร้อมกันพอดีสวัสดีครับไอ้นี่ก็สวัสดี
อ่า
นี่ครับ
ครับแม่สวัสดีครับเสร็จไงต่อรู้ป่ะ
อ่าขอดู
จะไปถ่ายอะไรวันนี้จะถ่ายอะไร
ใช่แม่ถามว่าวันนี้จะถ่ายอะไร
มาแต่เช้าเลยกูไม่บอกอยู่แล้วกูไม่บอกอยู่แล้วกูรู้
กูแบบ อันนี้ไปไงรู้ป่ะไม่รู้เหมือนกันแม่ถ่ายเล่นของมันเชี่ยมึงทำงานมึงหลอกแม่กู
อ่า
แม่ดูนะแบงค์มันคนแบบนี้
แม่ก็ดูลูกแม่ดิถ้าผมไม่บอกผมโดนมันต่อยแล้วเมื่อกี้
ไม่ผมก็ซื้อแล้วก็บอกแม่ไง
บอกเหมือนกันแต่
ว่าแล้วก็
โทรเลยโทรเลย
เดี๋ยวกลัวมันจะไม่สนุกไง
โอเคตอนนี้ผมกำลังโทรหาแม่
สวัสดีครับแม่
แม่ซุงถ่ายคลิปอยู่ขอดูหน้าหน่อยวันนี้ไปไหนคุณนีไปไหนวันนี้นี่ซุงถ่ายอยู่ซุงถ่ายอยู่
แม่สวัสดีครับ
คือถ้าไม่สวยอย่าออกโอเค
อันน่าใช่ป่ะแม่แน่นอนสวยแล้วผม
พ่ออยู่
เหมือน
confirm
ที่แม่อยู่
สวยเหมือนอะไร
อ้ำพัชราภา
คุณนีคุณยิ้มเสร็จหรือยัง
จะเล่าให้ฟังมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ผมมีอะไรโชว์คุณนี
แม่ยินดีด้วยครับ
สวยไหมสวยไหม
คืออะไรอ่ะชิงช่อง
ซุงซื้อมา
ทำไมซื้อให้แม่
ไม่เป็นไร
เชี่ยกูไม่โดนด่าไม่ซื้อจริงๆนะอันเนี้ยพูดจริงๆซื้อจริงๆ
แม่มันซื้อจริงๆนะ
ซื้อมาเพื่อ
ซื้อไปจอดแม่ไอ้ซุงอ่ะ
ซื้อไปจอดไม่ขับซุงไม่ขับ
แล้วซื้อมาเพื่อ
มันมี10 คันในประเทศไทย
โอ้มาในโลก
อวดรวยว่างั้น
สวยไหมให้ดูก่อนให้ดูก่อนนี่ให้ดู เป็นไง เหมือนคุณนีคิดว่ากูถ่ายเล่นอยู่
มึงหลอก
ไม่อันนี้ซุงซื้อจริงๆนะซุงซื้อจริงๆนะซื้อแล้วนะ
แม่ไม่เชื่อ
ซื้อทำไมเนี่ยไม่มีที่เก็บนะเขาบอก
ไม่ซุงไม่ขับซุงซื้อมา
สตาร์ทให้แม่ฟังหน่อย ดวง
อย่าเพิ่งบิดอย่าเพิ่งบิดอย่าเพิ่งบิด
รอน้ำมันเครื่องก่อนรอน้ำมันเครื่องก่อน
ไปชำระกันที่บ้าน
แม่แบงค์อ่ะโกหกแม่ตอนเช้าแบงค์มันรู้ว่าวันนี้จะทำอะไรวันนี้แบงค์อ่ะรู้ไม่วันนี้มาซื้อรถไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนั่งอยู่ซื้อจริงๆนะสาบานเนี่ยซื้อแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปเล่น
ตอนนี้สติแม่มาแล้ว
องลงยัง
ขี่เข้าใจป่ะ
เห็นไหมได้ยินไหมได้ยินไหม
ซื้อแล้วห้าม
เออ
บอกว่
ขี่
ซื้อแล้วอยากขี่
าบ้านผมอ่ะจะไม่ให้ชอบจะไม่ให้ขี่ผมก็จะไม่ขี่ถ้าเมื่อไหร่ผมขี่ผมจะโดนบังคับขายใช่ไหม
อืม
ถูกใช่ห้ามขี่ห้ามใช้เข้าใจป่ะ
ฮะ ผมไม่ขี่ผมไม่ใช้
คือจริงๆอ่ะซื้อแต่โครงก็ได้เชื่อ
ซื้อแค่ตองมาจอด
เพราะว่าไม่ใช้อยู่แล้วไม่สวยอย่าออกสื่อนะ
พ่อ
แต่งให้ครับ
แล้วก็ ถ้าออกสื่อมีค่าตัวนะคะขอบอกไม่เคยทำอะไรฟรี
ให้หมดบัญชีเพราะว่าตอนนี้ในบัญชีไม่มีแล้วอยู่ที่คันนี้ ให้หมดบัญชีเลยจริงๆบัญชีไม่มีแล้วแหละบัญชีอยู่ที่คันนี้หมดแล้วคุณสอนเขาจะขอไปขับคุณนีจะซ้อนหรือเปล่าเป็นวัยรุ่นจีบกันใหม่ๆ
ผมแปะ
โอเคแม่บ๊ายบายเย้สนุก
ที่บ้าน
สวัสดีครับ
อย่าดึกนะคะคุณนง
ครับแม่
บ๊ายบายลูก
ครับรอด
แม่เข้าใจแม่เข้าใจ
ไม่ก็คือว่า
รอด
สรุปแล้วก็คือว่าถ้าไม่เห็นปะบอกว่าห้ามขับผมก็จะไม่ขับเพราะว่าถ้าผมขับอ่ะพ่อก็จะไปรวมพลังกับแม่แล้วก็จะขาย
อืม
สรุปคันนี้ก็คือต้องขึ้นกระบะ
รอด
ไปให้พ่อขับ
เออ
ก็อันนี้คือจบนะครับแม่อะไรนะ
แม่รอด
หนักใจแม่
ก็
รายการหนักใจแม่
แม่เชื่อซุงนะซุงวาดโลโก้แม่ไม่หนักใจรอบเนี้ยแม่ก็ไปหนักใจรอบอื่น <laughs> ไม่แต่ปกติแม่ไม่ค่อยดูจบคลิปอยู่แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆต้องเอานี้ไปล้าง
โอ้โหเยอะ
เอาไปให้พ่อมึงก่อนค่อยล้าง
ได้พ่อขับแล้วไปล้าง
เอาไปให้พ่อก่อนค่อยล้าง
มี เคลือบแก้วไหม
ต้องขอ
ต้องขอ
บอยสติกกี้
บอยสติ๊กเกอร์พี่บอยครับขอ <laughs> เคลือบแก้วขอเคลือบแก้วหน่อยครับก็ใครจะสปอนเซอร์ก็รีบๆเข้าครับตอนนี้
ผมขอเผื่อด้วยครับขอเผื่อครับ ว่างครับสปอนว่างอยู่
ผมช็อตผมแห้งมากตอนนี้ทั้งสปอนมอไซค์ฮะขัดเคลือบหรือว่าสปอนต่างๆผมไม่เกี่ยง
ทุกอย่าง เชิญ
ก็เจอกันครับก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
กลับบ้าน
เอาไปจอดอีกบ้านหนึ่งบ้านไม่มีที่จอดคิดไว้ซะว่าคืนนี้แม่ไม่ดูหรอกอันนี้พ่อจะดูพ่อแม่ดูไม่จบคลิปคิดไว้ซะว่าผมอะวาดโลโก้มาแล้วว่าชื่อรายการหนักใจแม่
ก็คิดเอาแล้วกันครับ
ผมว่าคิดเอาแล้วกันว่าผมอะต้องวาดโลโก้ผมก็คงไม่ทำ EP เดียวนี่คือ EP แรกนะ EP แรกคือ10คันในไทยรอติดตาม EP ต่อไป
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามกดแชร์ด้วยครับผม
ครับก็กลับไปบ้านผมจะไม่เปิดกล้องแล้วแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะลงไม่ได้เจอกันครับคลิปหน้าครับ
ไม่ต้องรีวิวแล้วแหละ
ไม่ต้องรีวิวแล้วมั้งก็ไปดูเอาในเน็ต WSBK ใช่ไหม
WSBK Ducati
ก็ตอนนี้ก็แบงค์กำลังจะไปซื้อพรุ่งนี้นะครับไปดูแล้วใช่ไหมคันผมไม่ได้สนับสนุนเพื่อนๆนะแต่
ดูแล้ว มันไม่สนับสนุนครับแต่มันใช้คำพูดกดดันครับผม
ผมไม่ได้สนับสนุน
ใช้คำพูดกดดันผมครับ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่อย่าง
เพื่อนนะก็ไม่รู้เหมือนกันทำงานมานานกว่าคนอื่นด้วยก็น่าจะ
มึงบอกว่ามึงจะซื้อก่อนกูด้วยดูทรง
กำลังทรัพย์คุณก็น่าจะสูงอยู่
ใช่ บาวนี่ก็เท่าไหร่แล้ว
ขาย
แฟนก็เป็นครู
อาทิตย์หนึ่งเป็นพันๆชิ้น วันไม่ใช่วัน
วันละ
วันเป็นพันๆชิ้น ก็เจอกันครับบ๊ายบายวันนี้ผมรอด
มึงได้รถแล้ว ไอ้เหี้ย
Never will return. Never ever will return.